สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นต่อไฮโดรเทคครับผมจะมารีวิวสินค้านะครับ วันนี้เป็นจานคู่11นะครับ สินค้าจานลูกวัดดวงนะครับ ลูกวัดดวงจานวัดดวงนะครับ มาดูกันนะครับวันนี้สินค้านะครับ คู่นะครับ คู่11นะครับ จานวัดดวงลูกวัดดวงนะครับ คู่นะครับคู่3 2รอบแล้วนะครับ เขย่าไม่ต้องไปคิดมากนะครับคู่แน่นอนครับ คู่11นะครับเป็นคู่เป็น11อย่างนี้นะครับ11นะครับ สนใจนะครับเป็นต่อไฮโดรเทคครับทุกคำถามเรามีคำตอบนะครับ แอดไลน์มาหรือโทรมาถามก่อนนะครับสินค้าเรามีแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ